สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนิชา หลังจากวันที่พ่อกับแม่ของฉันได้แยกทางกัน ตอนนี้ฉันก็มีอายุครบ สิบเก้า ปีพอดี พอพ่อกับแม่แยกทางกันไม่นานนัก แม่ของฉันก็ได้แต่งงานใหม่ ทำเอาฉันตกใจมาก เพราะไม่อยากจะเชื่อเลยว่า แม่ของฉันจะตัดสินใจเร็วขนาดนี้ ตอนแรกๆที่พ่อแยกทางกับแม่ไปมีเมียใหม่ แม่ของฉันก็เสียใจมาก และแม่ก็ได้บ่นๆว่าชาตินี้จะไม่ยอมมีสามีอีก ฉันคิดว่าแม่เองคงจะทำใจไม่ได้ง่ายๆแบบนี้ค่ะ ในวันที่ฉันเห็นแม่เจ็บปวด ฉันเองก็คอยเฝ้ามอง และคอยปลอบใจแม่ ทั้งๆที่ความจริงแล้ว ตัวของฉันเองก็เสียใจไม่น้อยไปกว่าแม่ของฉันเลยค่ะ ฉันเลยคิดว่า ถ้าหากฉันมัวแต่เสียใจไปอีกคน เราสองคนแม่ลูกคงจะทำใจได้ยาก ฉันก็เลยต้องคอยทำตัวให้เข้มแข็ง เพื่อที่มันจะทำให้แม่หยุดคิดถึงพ่อได้เร็วขึ้น พอเวลาผ่านไป แม่ก็เริ่มทำใจได้ และก็ค่อยๆออกไปหารับจ้างทำงาน ฉันเองก็คิดว่าแม่คงไม่ได้เป็นอะไรแล้ว เพราะแม่ต้องออกไปทำงานทุกวัน จนวันหนึ่ง แม่ก็ได้มาบอกกับฉันว่า แม่ได้เจอผู้ชายคนหนึ่ง และเขาก็ดีกับแม่มากๆ คำพูดของแม่ที่พูดออกมาให้ฉันฟัง พร้อมกับสีหน้าที่มีแต่รอยยิ้มและความสุข ดูท่าทางของแม่จะมีความสุขทุกครั้งที่ได้เอ่ยถึงคนรักใหม่ของแม่ ซึ่งอีกไม่นาน เขาก็จะกลายมาเป็นพ่อเลี้ยงของฉันเอง ต่อมาไม่นานแม่ก็ได้มาบอกกับฉันอีกว่า แม่กำลังจะแต่งงานกับผู้ชายคนนั้น ทำเอาฉันเองก็ตกใจมาก เพราะไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ ด้วยความที่ฉันคิดเรื่องแม่และเป็นห่วงแม่มาก ฉันจึงเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาพี่โน้ต แฟนของฉันเองค่ะ พอฉันเล่าเรื่องแม่ให้กับพี่โน้ตฟัง เขาก็ยิ้มและหัวเราะขึ้นมาทันที ฉันกับพี่โน้ตเราสองคนมีอายุห่างกันแค่สองปีค่ะ และก็เริ่มคบกันมาได้เกือบจะสามเดือนแล้ว และเราสองคนก็รักกันมากๆด้วย เวลามีเรื่องอะไรไม่สบายใจ ฉันก็จะมักเล่าเรื่องทุกอย่างให้กับแฟนได้ฟัง โดยเฉพาะเรื่องของแม่ของฉันเองค่ะ และแฟนของฉันก็ได้แสดงความคิดเห็นกับฉันว่า นี่นิชา ไม่ต้องไปคิดหรอก เธอเองก็ต้องเข้าใจแม่ด้วยสิ แม่น่ะก็ต้องการคนเข้ามาดูแลหัวใจบ้าง เธอไม่รู้เหรออยู่คนเดียวน่ะมันเหงาจะตาย ถ้าแม่จะมีผู้ชายเข้ามาเติมเต็มมันก็ดีนะ หรือว่าเธอไม่ดีใจที่แม่ของเธอกำลังจะแต่งงานใหม่ นี่พี่ว่านะ ขอแค่ผู้ชายคนนั้นเขารักแม่ของเธอจริงๆ มันก็เพียงพอแล้วล่ะ หรือว่าเธอไม่อยากจะเห็นแม่มีความสุข เฮ้อ ที่พี่พูดมามันก็จริงนั่นแหละ ฉันเองก็อยากเห็นแม่มีความสุขเหมือนกัน แต่ก็อดที่จะเป็นห่วงแม่ไม่ได้ อีกอย่างฉันคิดว่าแม่ตัดสินใจเร็วเกินไปไหมอ่ะ เมื่อเดือนที่แล้วเองแม่ยังบอกฉันอยู่เลย ว่ายังไม่อยากจะมีใคร นี่นิชา เธอก็อย่าคิดมากสิ ไม่ว่าจะเร็วหรือช้า ยังไงยังไงสักวันหนึ่งมันก็ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว อีกอย่างแม่ของเธอก็ยังไม่แก่สักเท่าไหร่ รูปร่างหน้าตาก็ยังดูสวยสมวัยอยู่นะ นี่แหละที่ฉันเป็นห่วง กลัวว่าแม่จะโดนผู้ชายหลอกเอานะสิ ฉันรู้ว่าแม่เป็นคนน่ารักและดูแลตัวเองดีมาก โดยรวมๆแล้วรูปร่างหน้าตาของแม่มันก็มีเสน่ห์ มันเลยทำให้คนอื่นที่เข้ามามักจะติดแม่เร็วขึ้น ฉันก็ได้มาปรึกษาพี่โน้ตเรื่องแม่ของฉันค่ะ และแม่ของฉันเองพอเลิกกับพ่อไป แม่ก็เริ่มแต่งตัว แต่งหน้า ทาปาก พอแม่เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองก็มักจะมีหนุ่มๆเข้ามารุมจีบอยู่บ่อยๆ แถมอายุของแม่ก็แค่สี่สิบต้นๆเอง อีกอย่างรูปร่างหน้าตาของแม่ก็ยังดูดีราวๆกับรุ่นเดียวกันกับฉันเลยล่ะค่ะ ถ้าหากเดินไปไหนด้วยกัน คนก็จะทักว่าเป็นพี่สาวกับน้องสาว ไม่นานแม่ก็ได้ให้แฟนหนุ่มย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านทันที ฉันเองก็ยังเป็นห่วงแม่มาก เพราะกลัวว่าแม่จะเสียใจอีก ด้วยความที่แม่ก็เพิ่งที่จะรู้จักกับน้าเขาได้ไม่นานมากนัก งานแต่งงานก็เลยยังไม่ได้เกิดขึ้น เพราะแม่บอกว่ามันสิ้นเปลืองเปล่าๆ สู้เก็บเงินเอาไว้ไปทำอย่างอื่นจะดีกว่า อีกอย่างแม่ก็บอกว่าฉันเองก็โตเป็นสาวแล้ว และกลัวว่าฉันจะอายและคิดมาก นั่นก็คือคำพูดที่แม่ได้บอกกับฉัน พอนายยอดเข้ามาอยู่ที่บ้าน ดูท่าทางของเขาแล้วก็น่าเป็นคนดีอยู่ และก็เสมอต้นเสมอปลายดี ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบๆจะสามเดือนแล้ว ที่นายยอดมาอยู่ที่นี่ ถึงฉันกับนายยอดจะอยู่บ้านหลังเดียวกัน แต่เราสองคนก็ไม่ค่อยได้คุยอะไรกันมากนัก เพราะฉันไม่อยากจะเข้าไปวุ่นวาย ฉันก็อยู่ของฉัน โดยมีพี่โน้ตคอยแวะเวียนมาหาอยู่บ่อยๆ และเขาก็บอกกับฉันว่า ดูท่าทางของฉันแล้วช่วงนี้ดูมีความสุข หน้าตาสดชื่นขึ้นมาก และไม่ค่อยมีเรื่องอะไรมาเล่าให้กับเขาฟังเลย เป็นยังไงบ้างล่ะ พ่อเลี้ยงคนใหม่น่ะ เข้ามาอยู่ด้วยเป็นยังไงบ้าง เขาโอเคใช่ไหม อืม ก็โอเคอยู่นะคะ ดูท่าทางของเขาเป็นคนดี แถมยังใจดีมากเลย เขาดูตรงไปตรงมาแล้วก็คอยดูแลแม่เอาใจใส่แม่ดี พอฉันเล่าให้กับพี่โน้ตฟัง เขาก็ทำหน้าตาที่เศร้าขึ้นมา และทำท่าทางน้อยใจแบบไม่รู้สาเหตุ แล้วพี่เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมถึงทำหน้าตาแบบนั้นล่ะ ก็พี่ได้ยินเธอพูดแบบนี้แล้ว พี่ก็น้อยใจมากนะรู้ไหม จู่ๆเธอก็ชมแต่พ่อเลี้ยงคนใหม่ต่อหน้าพี่ ดูเหมือนว่าตอนนี้พี่คงไม่สำคัญกับเธออีกแล้วละมั้ง โธ่เอ้ย ก็นึกว่าเรื่องอะไร ที่แท้ก็น้อยใจเรื่องนี้เอง พี่อย่าน้อยใจไปเลยนะ ก็พี่ถามฉัน ฉันก็แค่พูดให้ฟังเฉยๆ ฉันน่ะไม่ได้คิดอะไรสักหน่อย น้ายอดน่ะเขาก็เป็นคนดีจริงๆนะ เขาดูแลแม่ของฉันเป็นอย่างดี ได้เห็นแม่มีความสุขอีกครั้ง ฉันก็ดีใจ นั่นไงล่ะ พูดอีกแล้ว ตอนแรกก็บอกว่าไม่ชอบ พอตอนนี้เริ่มที่จะยอมรับแล้วใช่ไหมล่ะ เห็นไหมพี่เคยบอกเธอแล้วไงว่าแม่น่ะเลือกผู้ชายไม่ผิดหรอก เชื่อพี่หรือยัง คำพูดของพี่โน้ตมันก็ทำให้ฉันเริ่มเข้าใจ และทุกครั้งเขาก็จะให้คำตอบที่ดีๆกลับมาเสมอ และเราสองคนก็เข้าใจกันได้เป็นอย่างดี ฉันเองก็โตเป็นสาวแล้ว และรู้ดีว่าอะไรควรไม่ควร เราสองคนก็มีกันและกันเพียงสองคน หลังจากที่น้ายอดเข้ามาอยู่ที่นี่ได้ไม่นาน แม่ก็เริ่มมีอะไรแปลกๆ มีหนำซ้ำยังเป็นลมหมดสติไป โชคดีที่มีน้ายอดอยู่บ้านด้วย เลยช่วยแม่ไว้ได้ทัน และได้พาแม่ส่งโรงพยาบาลทันที แม่เป็นยังไงบ้างจ๊ะ น้ายอด นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะ ทำไมหมอถึงบอกว่าแม่ร่างกายอ่อนเพลียแบบนี้ ก็แม่ของหนูนะสิ ช่วงนี้ไม่ค่อยกินข้าวกินปลา กลัวแต่จะอ้วน น้าบอกอะไรก็ไม่ฟัง แต่หมอก็บอกอีกนะคะว่าแม่ต้องพักผ่อนให้เยอะๆ ทำไมคะน้ายอด แม่เป็นอะไร เรื่องนี้น่ะหนูก็น่าจะเข้าใจอยู่นะ ว่าสาเหตุเพราะอะไร คือว่าน้ากับแม่ของหนู เราสองคน ชอบทำกิจกรรมด้วยกันอยู่บ่อยๆน่ะ พอฉันถามน้ายอด ฉันก็เข้าใจทันทีว่ามันเกิดอะไรขึ้น ข้าวใหม่ปลามันมันก็ต้องมีเป็นธรรมดา แม่คงจะอดหลับอดนอนและไม่มีเรี่ยวแรง จนทำให้แม่ต้องพักผ่อนไม่เพียงพอ จากนั้นหมอก็ให้แม่นอนพักผ่อนและเข้าน้ำเกลือ และทานยาบำรุง ช่วงที่ฉันดูแลแม่น้ายอดก็มาช่วยผลัดเปลี่ยนกันดูแลแม่ด้วย เออ น้ายอดคะ เดี๋ยวฉันกลับบ้านไปเอาเสื้อผ้าก่อนนะคะ ถ้าน้าจะมาอยู่เฝ้าแม่ด้วย เดี๋ยวฉันจะเอาเสื้อผ้ามาให้น้าด้วยนะคะ เออ หนูนิชา ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวน้าจะไปเป็นเพื่อนหนูเองนะ นี่มันก็ดึกมากแล้วด้วย มันอันตราย เดี๋ยวน้าจะไปส่งที่บ้าน ตอนนี้แม่ของหนูก็คงจะหลับไปแล้วล่ะ ปล่อยให้นอนพักจะดีกว่า เดี๋ยวถ้ามีอะไรเราก็ฝากให้คุณหมอดูแลให้ก่อน อืม ถ้าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ ดีเหมือนกันจะได้ไม่ต้องเสียเวลา เดี๋ยวนะจะไปบอกคุณพยาบาลไว้ก็แล้วกัน อีกอย่างพยาบาลก็อยากให้แม่พักผ่อนเลยให้กินยา ป่านนี้คงหลับไปแล้วล่ะ จากนั้นฉันกับนายยอดก็พากันกลับบ้าน ระหว่างทางฉันก็คิดในใจว่า นายยอดก็ใจดีและหล่อมากด้วย แถมยังดูอบอุ่นเวลาที่เขาพูดออกมาแต่ละที เขาทำให้ฉันรู้สึกดีมากๆเลยล่ะค่ะ สักพักเสียงโทรศัพท์ของฉันก็ได้ดังขึ้น พี่โน้ตก็โทรมาถามเรื่องของแม่ แล้วบอกว่าพรุ่งนี้จะเข้ามาเยี่ยม พอวางสายจากพี่โน้ต นายยอดก็บอกว่าเขาเห็นผู้ชายหน้าตาคล้ายๆกับแฟนของฉัน กำลังพาผู้หญิงเข้าไปในบ้าน และนั่นมันก็ทำให้ฉันรู้สึกเสียใจมาก ด้วยความที่ฉันอยากจะเห็นกับตาตัวเอง ฉันจึงให้นายยอดพาขับรถไปดูที่บ้านของพี่โน้ต และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆค่ะ ฉันเองก็เสียใจมากจนไม่รู้จะทำยังไงดี นายยอดก็คอยปลอบใจฉัน และโอบกอดฉันเอาไว้ ในตอนนั้นความรู้สึกของฉันมันก็สัมผัสได้ถึงความอบอุ่น จนลืมนึกไปว่าเขาเป็นพ่อเลี้ยงของฉัน ด้วยความที่ฉันคิดอะไรไม่ออก ฉันก็มองเห็นเพียงผู้ชายคนหนึ่งที่ทำให้ฉันอบอุ่นมากจนในที่สุด ฉันก็ได้เผลอตัวและเผลอใจ โดยลืมทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่น่าเชื่อเลยว่าผู้ชายคนนี้จะดูอบอุ่นได้ถึงเพียงนี้ เขาทำให้ฉันลืมความเสียใจทั้งหมด ณ เวลานั้น แทนที่ฉันจะเสียใจมาก แต่ฉันกลับมีความสุขมากเลยค่ะ คืนนั้นมันทำให้ฉันลืมคนคนหนึ่งได้ และก็เปลี่ยนความรู้สึกมาชอบอีกคนคนหนึ่งได้เหมือนกัน แม้ว่าเราสองคนจะอยู่ในสถานะอะไร แต่